ขี่เวฟจากไทยผ่านลาวมาเที่ยวเวียดนามกับผู้ชายอัมพวามันขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไป
ไป
ลุย เอ๊ะอย่างสวย มาชมความงดงามของถนนเลียบไหล่เขาท่ามกลางนาขั้นบันไดกันครับผม ข้อสวยจะให้รีบไปได้ไง อรุณสวัสดิ์จากเมืองที่อยู่สูงที่สุดในอินโดไชน่านะฮะเมืองซาปาประเทศเวียดนามนั่นเองนะฮะ ทุกคนผมไม่คิดว่ามันจะหรูหรามาเอาขนาดนี้ทุก
รสชาติไม่เหมือนกินไม่เหมือนมีที่เมืองนี้เมืองเดียวกินเป็นประสบการณ์
เชฟโอ้โหพี่พลสุดยอด เอาไปเอาที่คนคนเวียดนามแล้วเอาเจ้าเออใช่
ก็ไม่รู้
และนี่ก็คือวิวนาขั้นบันไดนะฮะอันเป็นไฮไลท์ของประเทศเวียดนามที่เห็นปุ๊บทุกคนจะรู้เลยว่าที่นี่คือมูจางจาย ไป นี่ฮะทุกคนว้าวนี่ฮะความอลังการของนาขั้นบันไดแห่งมูจางจายพี่ปิ๊ด วู้ฮู้ เช็ดทุกคน โอ้โหผมหลงเสน่ห์ภูเขาลูกนี้มากนะฮะนี่ดูดิโคตรสวยเช็ดโดวิวโคตรเจ๋ง โอ้โหทางอาจจะโหดไปสักหน่อยแต่วิวข้างทางสวยนะครับผมนี่ฮะเป็นลิฟต์แก้วที่สูงขึ้นไปข้างบนเลยฮะแล้วก็จะมีทางเดินกระจกนะที่วิวทิวทัศน์นะฮะก็จะเห็นภูเขานะครับที่อลังการมากนะนี่อ้าวนี่ไงทุกคน ต้นไม้โดดเดี่ยว ตรงนี้เหมือนกับเป็นหมู่บ้านลึกลับหมู่บ้านจีนโบราณเหมือนในหนังจีนนะเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะก็มาชมสาวๆแต่งตัวกันสวยๆเหมือนไหลมาจากก้อนเมฆนะฮะทุกคนท่ามกลางขุนเขาสูงนะวิวตรงนี้โคตรสวยนะเนี่ยฮะมีลำธารนะครับมีภูเขามีทุ่งนาเอาเซ่เอาเซ่เวียดนามเขาทำถึง และนี่คือความเมามันและความสนุกของการมาเที่ยวกับผู้ชายอัมพวา
ใครอยากเอารถออกต่างประเทศติดต่อผมได้เลยนะครับผู้ชายอัมพวา
ลุย
ลุย